อ่า และอันนี้ก็ต้องมาตรงนี้ อ่า คราวนี้แหละ แน่นอน ชัวร์ป้าบ ชัวร์ป้าบ ตุ้ม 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 ตุ้ม
Control you, now that I own you, rush insanity, fearlessly. I will control you, now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this.
แฮมเอาเลยนะครับผมนะฮะก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมกับพาวกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ใน Game ที่ชื่อ Game Minecraft กันอีกแล้วนะฮะแม่นะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน Game Minecraft นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ cast Minecraft มานานมากเออโอเคโอเคนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Minecraft Map นะฮะซึ่งมีชื่อว่า map ว่าเอ่อ Total House Bomberver นะครับผมก็คือ Bomberver ใช่ป่ะเออถูกแล้วล่ะนะครับก็คือเป็น map ที่เราจะต้องมาระเบิดบ้านนั่นเองนะครับผมนะฮะ map map นี้นี่ก็เห็นคนเล่นไปหลายคนเลยนะครับผมก็เลยจะลองหยิบมาเล่นบ้างเพราะเห็นว่ามันน่าสนุกดีนะฮะโอเคครับแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะก็เราเรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับตามนั้นฮะก็ตอนนี้เราก็อยู่ใน map นะอันนี้ก็จะเป็นเลเวลนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเลเวลอะไรนะฮะก็มีตั้งแต่ระดับ easy normal และก็ hard นะครับก็คือถ้าเราแบบยังไม่เซียนมากก็เอา easy ไปก่อนอ่ะผมเล่น easy ก่อนแล้วกันอ่า map ที่หนึ่งนะครับอ่าระเบิดบ้านบ้านดินธรรมดานะฮะโอเคคงไม่เยอะคงไม่น่าเยอะโอเคเข้าบ้านไปก็คือนั่นแหละหน้าที่เราคือระเบิดก็ระเบิดแล้วก็ระเบิดแล้วก็เอ่อระเบิดระเบิดอ่าอะไรอีกระเบิดแล้วก็ตรงไหนเดียตรงที่คิดว่ามันน่าจะไม่ไม่น่าระเบิดเอาตรงนี้เลยกันครับโอเคพร้อมแล้วจุดจากข้างในแล้วกันนะหนึ่งสองอึ๊บอุ้ยลอยได้ด้วยโอเคตุ้มตาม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 อือหือก็จะเป็นทำนองนี้นะฮะถ้าสมมติเราเล่นผ่านแล้วก็ไปเลเวลต่อไปได้โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเลเวลสองแล้วกันเราลองแบบ normal ก่อนได้ไหมเออเลเวลหนึ่งแบบ normal นะครับก็คือระดับกลางเหมือนเดิมโอ้ก็ไม่น่ายากมากแต่ให้สี่อันหนึ่งเหรอโอ้โหให้ให้แค่สี่อันหนึ่งครับแปลว่าวางพลาดไม่ได้เลยใช่ไหมฮะใจคอนี่กะแบบกะไม่ให้พลาดเลยใช่ไหมผมว่ามันต้องมันต้องเอ่อผมว่ามันต้องเป็นแถวๆเนี้ยแป๊บนึงนะตรงนี้ไม่ต้องเอาได้ไหมเอาชิบหายละโอเคผมว่าไอ้ตรงนี้เอาอันเดียวพอครับแล้วก็เอาเป็น นี่ตรงนี้ปีนได้ไงเอาเป็นบนนี้ อ่าบนนี้วางไว้ แล้วก็ แล้วก็ที่เดิมแล้วกันนะ โอเคไปมาไปที่เดิมก็ได้ครับโป๊ะ ปึ๊บ หมดหมดอีกแล้วแหละหมด หมด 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 อือหือเรียบร้อยเป็นไงล่ะครับ KraProw งานดีฮะ KraProw งานดีครับพอเราผ่านแล้วก็จะมีบล็อกทองขึ้นไปข้างหลังนะครับเป็นเหมือนเครื่องหมายว่าเออกูผ่านแล้วนะอะไรทำนองนี้นะครับโอเค เราลองมา ระดับ hard ระดับ hard เลยได้ TNT ไปสองลูกโหสองลูกเองเหรอ ทำยังไงให้หมดวะเนี่ย อืมสองลูกอะผมว่าน่าจะต้องตรงนี้แล้วล่ะ ตรงนี้ กับ มันไอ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 บล็อกไม้เนี่ยมันน่าจะออกยากดังนั้น เอาเอาตรงนี้กับตรงตรงนี้แล้วกันอ่ะหนึ่งสองลุย สองลูกเองเหรอ ต้องดูครับว่าตรงไหนไม่ระเบิดนะฮะคอยสังเกตตุ้ม อ้าว ชิบหายแล้วไม่ระเบิดต่อกันครับ โอ้ my god น่าเสียดายมากครับโอ้โหเหลืออยู่สองอันนะฮะแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ระเบิดต่อกันนะครับผมว่าเอ้าชิบหายแล้วกดผิด ไอ้บ้าเอ้ย restart ก่อน restart ทันไหมทันไหม โอเค restart เรียบร้อย นะฮะเราต้องใช้อะไรขุดมันออกมานี่ไงใช้นี่ขุดธรรมดาออกมาโอเค ผมว่าเราต้องเอ่อทำการ จุดตรงนี้เอ้ยหรือไม่หรือไม่แล้วก็จุดข้างนอกแม่งสองอันเลยไหม ผมว่าเราน่าจะได้นะ อ่าจุดข้างนอกสองอันเลยครับ มา เอาอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็เอา แถวแถวตรงนี้อีกอันหนึ่งเอ้ยมันมันมันก็ไม่น่าระเบิดด้วยกันอยู่ดีแหละ ชิบหายละ ต้องต้องทำยังไงให้มันระเบิดด้วยกันวะ เอ๊ หรือไม่ก็ต้องบนนี้ครับ วางไว้ข้างบนนี่เลยฮะแล้วก็ตรงนี้แม่งเลยครับอ่ะ เป็นความคิดที่ค่อนข้างน่าจะไร้สาระสิ้นดีนะครับแต่ว่า เราไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะอ้าว ชิบหายละ วาง TNT แล้ว TNT หาย โอ้อย่าบอกนะมันเข้าไปอยู่ในบ้าน ไอ้บ้า TNT หายไอ้บ้าโอเคกดใหม่ โอเคครับผมนะฮะตอนนี้ TNT กลับมาแล้วนะครับเราก็ตีอันนี้ออกซะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ เอ่ออันนี้ กับ เมื่อกี้มันมีบล็อกมันมีบล็อก gravel ตรงนี้ที่มันไม่ระเบิด กับตรงนี้แล้วกันอ่ะหนึ่งสองลุย จะระเบิดถึงกันไหม เอ้าหนึ่งสองอือ อ่ะเดี๋ยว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  ทำไมมันมี TNT แถมให้เราสามอันครับ <laughs> ยังมีมีอย่างงี้ด้วยเหรอชิบหาย มีงี้ด้วยโอ้ my goodness โอเค เอาใหม่ อ่ะ โอเค TNT กลับมาเหลือสองอันเหมือนเดิมละ เมื่อกี้แม่งเกรียนครับ TNT แม่งกลายเป็นมีสามอัน <gasps> มีสามอันจริงด้วย ทำไมมีสามอันวะ มันบั๊กครับ มันบั๊กแน่เลยครับ ที่ที่ TNT เราหายนี่มันกลับมาแล้วครับ ก็ดีครับ เป็นการโกงที่ดีฮะ มี TNT สามอันให้เรามานั่งระเบิดครับ ถือว่าถือว่าเราโชคดี โอเค เราก็ระเบิดจากข้างใน มันจะได้ระเบิดทั่วทุกมุมมอง คราวนี้แหละ ได้แน่ๆ ได้แน่ๆ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยว คือ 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 คือดินสามอันนี้มึงก็นับใช่ไหม เอาจริงเดี๋ย โอ้โห ไอชิบหาย โอเค ต้องมาเริ่มใหม่ อันนี้ขนาดมีสามบล็อกให้เรานะเนี่ย โหแปลว่าแม่ง อันนี้เราต้องขยับมาหน่อยนึงครับ ขยับมาตรงนี้ฮะ ขยับมาตรง ตรงนี้อ่ะ เอาลุย เดี๋ยวมันจะชิ่งไปครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็มาตรงนี้ฮะ KraProw รับประกัน อ้าว เอื้อ อันเดียวนิ่งๆเลย โห ยาก ยากแต่เราต้องผ่านให้ได้ครับ ไม่ได้ครับ KraProw ไม่ผ่านนี่ ไม่นอนแน่นอน อ่ะ ตรงนี้แล้วอ่ะ ชัวร์แล้วอ่ะ คราวเนี้ย ระเบิดได้ถึงข้างล่างนี่นะ โอเคไหม หนึ่ง สอง ตุ้ม ตุ้ม อื้อหือ มันไม่หมดจริงๆ แต่ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครับ ตอนนี้ ตานี้จะเป็นตาสุดท้ายที่ KraProw จะมาทดสอบนะฮะ โอเคครับ เพราะผมมั่นใจว่าตรงนี้ต้องได้แน่ๆ มันเหลือข้างหน้านี่สามอัน แปลว่าแรงระเบิดด้านหน้ายังไม่พอ แต่เมื่อกี้แรงระเบิดข้างหลังโอเคแล้ว อ่ะ โอเค ต้องเอาตรงนี้ออกครับ นะฮะ ตรงนี้ไม่ค่อยจำเป็นเนี่ย ตรงนี้ต้องย้ายมาระดับตรงนี้เลย อ่า และอันนี้ก็ต้องมาตรงนี้ อ่า คราวนี้แหละ แน่นอน ชัวร์ป้าบ ชัวร์ป้าบ ตุ้ม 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 อีกนิดเดียวเท่านั้นครับผม โอ้โห อีกกระปิดเดียว อีกนิดเดียวแท้ๆมันระเบิดตุ้มนี้ ตุ้มนี้ใช่ไหม ก็ ก็เราก็ต้องย้ายนี่มา ต้องย้ายอันนี้มาไว้ตรงนี้ เออ ข่าวนี้แหละ ข่าวนี้แหละ ถึงกันแน่นอน มันต้องสื่อถึงกันได้แน่นอน ตุ้ม เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ เหลือเยอะกว่าเดิมอีก <laughs> แม่งเอ้ย It's so hard It's so hard It is so far ระเบิดในบ้านแม่งหมดเลยครับ โอเคครับ วันนี้ KraProw จะมาทำลายล้าง ตุ้ม ตุ้มเรียบร้อย ตุ้มสอง ตุ้มสาม yes อ๋อ ไม่เทพจริงทำไม่ได้นะฮะ โอเค เราเคลียร์เลเวลหนึ่งหมดแล้วนะครับ เรามาเคลียร์กันเลเวลสองต่อเลยเลยกันครับ ระดับ easy อ่ะ จัดไป เอ๊ะ นั่นบ้านไม้เหรอ อันนี้คือชื่อด่านนะ เอ๊ะ บ้านไม้เหรอ เวท เดี๋ยวนะ บ้านไม้เหรอ นี่ อันนี้คือชื่อด่านนะครับ มันให้บล็อกเรามาทั้งหมด สิบสอง อัน ให้บล็อก TNT นะครับ ให้ระเบิดมา นะ แล้วก็วาง เดี๋ยวนะ และอันนี้มันคืออะไรอะ push up block อ๋อ คือเป็นบล็อกปีนนะ โอเค เข้าใจละ เพื่อแบบเราอยากปีนขึ้นไปข้างบนไง ใช่ไหม โอเค เข้าใจละ อืม แปะตรงนี้ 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 แล้วก็แปะตรงนี้ แปะตรงนี้ แปะตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ต้องขึ้นไปข้างบนด้วย ไม่งั้นมัน ไม่งั้นมันจะให้ TNT ข้างบนลงมาทำไม ตรงนี้ ตรงนี้ โห เราใช้โคตรเปลืองเลยอะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรง เอ่อ ตรงไหนดีอะ อ่ะ เอาเป็นบนนี้แม่งเลย โอเค เยี่ยม เราก็เริ่มจุดจากข้างในบ้านนะครับ ตามนั้นฮะ เริ่มจากตรงนี้เลย ฮึบ ไปแล้ว อือ ข่าวนี้แหละ ข่าวนี้แหละ ระเบิดหมดแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ KraProw รับประกัน ตุ้ม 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 โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ มันยังเหลือให้ฮะ เหลือให้เพียบเลยครับ แปลว่าเราวางไม่ถูกนะฮะ เราต้องเริ่มไล่วางใหม่ตั้งแต่แรกครับ นะฮะ แปลว่าทั้งหมดนี้มันยังไม่โอเคครับ ถ้ามันโอเคแล้วเราจะได้ฮะ เอาเป็นว่าต้องมีตรงนี้หนึ่งละ แล้วก็ต้องมีตรงนี้สองละ อันนี้เหรอ อันนี้เอาออกมา แล้วก็ตรงนี้สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า อ่า พอไหมอ่ะ หก เอา เอาตรงนี้แล้วกัน เริ่มจากตรงนี้ เออ เอาวะ เป็นไงเป็นกัน หนึ่ง สอง ตุ้ม ตุ้ม โอ้ย ข้างบน โอ้โห มันเหลือตรงนี้ครับ แล้วก็ข้างบนฮะ ถ้าไอ้ตรงนี้ระเบิดนะ ไอ้ตรงนี้ก็จะระเบิด แต่ไอ้ ไอ้บันไดจะไม่ระเบิดนะครับ โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย ยากค่อนข้างยาก แปลว่าเราต้องไปจัดข้างบนใหม่ ข้างบนตรงนี้มันไม่โดนเลย เราต้องไปจัดใหม่ โอเค ต้องไปจัดตรงนี้ใหม่ครับ อืม เอาตรงนี้มาวาง มาวางบันไดแถว เอาอันนี้วางตรงนี้เลย มุมนี้ อันนี้เหยียบมา อันนี้วาง อันนี้มาวาง เอ่อ เดี๋ยว เอาบันไดออกไงวะ โอเค ตีออกเลย ตรงนี้ โอเค เยี่ยม เป็นสามหนุ่มสามมุมไป จิตจากข้างในเหมือนเดิม หนึ่ง สอง ลุย คราวนี้แหละ กะเพรา กะเพราสุดโหด สุดหล่อ สุดโหด สุดหล่อ สุดโหด สุดหล่อ สุดหล่อ สุดโหด สุดโหด สุดหล่อ What the อื้อหือ ของจริงอ่ะแม่งไม่ได้ครับ โอ้โห เหลือบล็อกนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเคลื่อนย้ายแค่นิดนึง นิดเดียวนิดเดียว เคลื่อนย้ายมาตรงนี้พออ่ะมาเอาใหม่อีกทีจุดที่เดิมเอ้าเริ่ม เมื่อกี้มันเหลือตรงนี้ครับนะฮะเราจะเอาใหม่ ลุย ระเบิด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  อือหือ กะเพราคนหล่อหน้าตาดีเป็นสีเกตนนะฮะ โหผมว่าเลเวลสองมันต้องโคตรยากแน่เลยอะเอาเอาเอามูเอาเลเวลสามก่อนเลยกันนะ คราฟตี้โอ้โหนี่มัน โอ้โหให้มาโคตรเยอะครับให้ TNT มาสามสิบห้าก้อนนะฮะ เยอะมากครับระเบิดระเบิดขี้แตกอะพูดเลย ระเบิดแบบระเบิดมันหมูอะนะฮะแต่ผมเนี่ยหนักเป็นเจ้าแห่งระเบิดอยู่แล้ว ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เวอร์ไปงั้นแหละนะฮะ โอเคเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ขึ้นข้างบนชั้นสองอ่ะโหชั้นสองนี่น่าจะยากครับเยอะมากครับ โอเค ไม่ต้องเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมว่าจำเป็นต้องมีสักอัน ตรงนี้แล้วกันโอเค แล้วก็ข้างในอะข้างในเอา ข้างในพอแล้วมั้ง อ่ะ โอเคแล้วก็มาไล่ข้างนอกให้หมดครับคราวนี้ นะ TNT เหลือเยอะครับเอาข้างนอกให้ยับฮะ อ่ะเรียงแม่งเว้นบล็อกกันแบบ เนี่ยไม่ต้องเว้นอะไรแล้วชีวิตเนี้ย อ่ะ อะไรอีกเตรงนี้ตรงนี้เอาไหมไม่ต้องแล้วแหละตรงเนี้ยไอ้ข้างนอกนี่น่าจะเยอะละ ข้างนอกน่าจะเยอะเลยครับ นะฮะที่เหลือก็ข้างบนละคราวนี้ เฮ้ยตีออกก่อน โอเค ข้างบนครับที่เหลือต้องข้างบนบ้านข้างบนบ้านนี่น่าจะ โถมเลยครับโถมฮะเอ้ยอันนี้เปลืองไป อ่า โถมโถมให้หมดโถมให้หมดโถมให้หมด โถมให้หมด โถมให้หมดโอ้โหนี่ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ น่าจะเพียงพอแล้ว แต่เราเพื่อความชัวร์ครับเราเอาให้เยอะกว่าเดิมฮะ นะฮะ อื้อโถมไป โถมไปหมดยัง หมดยังหมดยังโอเคผมว่าเราใช้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปฮะเริ่มจุดตรงนี้เลยลุยโลดอื้อ ผมว่าแค่นี้ก็เยอะเลยนะ เยอะมากแล้วอะ ตุ้ม เอาดิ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  โอ้โห เหลือเหลือนิดเดียวครับแต่เราเหลือ TNT อีกเจ็ดลูกฮะดังนั้นนี่ผมบอกได้เลยว่าเหลือเฟือ นะครับเราเหลือ TNT อีกเจ็ดลูกเจ็ดลูกก็มีข้างหลังใช่ไหม ข้างหลังอันนี้มันตรงไหนนะ มันมีไอ้นี่สองอันที่มันไม่ระเบิดอันนี้หรือเปล่าตัวคราฟอะที่ไม่ระเบิดอะ ตัวคราฟสองอันเหรอที่ไม่ระเบิดอะอุ้ยตรงไหนไม่ระเบิดวะ ชิบหายละ งง อ่ะวางแม่งให้หมดเลยอ่ะ นี่อ่ะโต๊ะค้าสองอันนี้ป่าวะ มันไปไม่ได้ครับวาง TNT ยัดยัดขนาดนี้ไม่ระเบิดนี่ โคตรโหดเลยนะเนี่ย ข้างบนเกลี้ยงแล้วเมื่อกี้ ข้างล่างข้างล่างอืมยังไม่ยับใช่ไหมฮะ ยังไม่ยับใช่ไหม ไม่ยอมระเบิดดีๆใช่ไหมสงสัยต้องการระเบิดด้วยน้ำตาโอ้โหมันเยอะนะ เยอะมาก อืมอ้าวระเบิดไปเลยอ้าว อ้าวคิดว่าคิดว่า คิดว่าต้องการแค่ไหนก็เอาไปให้หมดครับนะฮะ ชอบแค่ไหนก็เอาไปแค่นั้นนะครับ เออตรงนี้ต่อเอาเอาหน้าบ้านเนี่ยโถมแล้วเอา เอาข้างบนอีกสักสองอันไปสองอันสุดท้ายข้างบนนะ น่ะตรงนี้เอา อ่ะ แล้วก็เอาตรงนี้อีกอ่ะ อันสุดท้าย ตรงนี้จุดในบ้านแม่งเลยนี่คราวนี้แหละพูดเลยโกโก้คันแน่นอน โกโก้คันโกโก้ครัน ทุ่งข้าวสาลี ทุ่งข้าวสาลีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ผมว่าผมว่าวิธีการจุดมันก็น่าจะเกี่ยวนะผมขอ restart แล้วก็ลองไประเบิดอีกทีได้ไหมระเบิดจากหน้าบ้านบ้าง ผมว่าเมื่อกี้มันกระจายไปครับ อ้าวลุย โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค โอ้โหเหลือ เหลืออยู่แค่นี้ฮะโอเคครับแปลว่าการจุดระเบิดก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับ นะฮะเราต้องจุดระเบิดให้มันกระจายเข้าหาบ้านไม่ใช่กระจายออกตัวบ้าน ดังนั้นการจุดการวาง TNT ไว้รอบด้านอย่างนี้เป็นสิ่งที่ผิดนะฮะ โอเคครับเราต้องวาง TNT แบบ มีสไตล์ครับเมื่อกี้เหลือข้างบนใช่ไหม โอเคเหลือข้างบนเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ชิบหายแล้วขึ้นยังไงดีอ่ะตรงนี้ โอเค เหลือข้างบนตรงนี้ฮะ มันกระจายออกครับผมนะครับ มันกระจายออกไปข้างนอกดังนั้น ย้ำๆไว้แล้วกันนะ มันก็น่าจะไม่กระจายละโอเค แล้วก็ตรงนี้อ่ะ ผมจะเริ่มจุดตั้งแต่ข้างหน้าสุดนะครับมันจะได้ลามไป โอเคนี่แหละวิธีการจุดแบบ KraProw ลุย อืมอือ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 โอเคโอเคทำดีสุดยอดสุดยอดอือ โหอันนี้ไม่ยอมระเบิดฮะ อันนี้ครับ TNT อันนี้ไม่ระเบิดครับโหน่าเสียดายมาก โอ้โหไม่ระเบิดด้วยเหรอมีไม่ระเบิดด้วยใช่ไหมแต่ผมเห็นแล้วอันเนี้ย อันนี้ไม่จำเป็นเลยครับ อันนี้แม่งระเบิดระเบิดไปไหนไม่รู้อะ แล้วเมื่อกี้อันไหนไม่ระเบิดวะ นี่กูวางชิดแค่นี้มึงยังไม่ระเบิดอีกเหรอ วางโคตรชิดเลยนะ ชิดมากอะ ชิดฉากชิดฉากข้ามชิดเลยแหละพูดเลยจังหวะเมื่อกี้ โอ้โหข้างหลังนี่เยอะมากเยอะโคตรๆอ่ะตรงนี้แล้วกันครับโอเค คราวนี้แหละผมว่ายังไงเราก็ต้องชนะ ชนะแน่ๆแบบนี้หนึ่งสองลุยณจุดๆนี้ครับระเบิดเต็มบ้านฮะจะพอหรือไม่โปรดติดตาม โปรดติดตาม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 เอาแล้วเป็นโดมิโนเลยโดมิโนโอ้โห โอ้โห ส่วนใหญ่นี่เท่าที่สังเกตนะฮะ มันจะเหลือเฉพาะบนหลังคานะครับ เฉพาะบนหลังคาเลย จุดสตาร์ทเราดีแล้ว แต่ผมว่าตรงนี้ไม่ดีอะ ตรงนี้ยังไม่โอเค อ่า เอายังไงดีนะ อืม และข้างบนนี้ก็ไม่โอเคเช่นกัน อืม มัน มัน มันจะกระจายขึ้นข้างบนหมดอะ แต่ก็ต้องวางไว้นะข้างบนนะครับ โอเค ผมจะวางบล็อกตรงกลางนี้ แล้วก็ตรงกลางนี้ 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 โอเค แค่นี้พอครับ นะฮะ แล้วก็จะวางตรงไหนต่อดีวะ แม่งยากอะ พูดเลย ไหนจะวาง TNT แล้ว TNT ตกมาอีกนะครับ ถึงเรามี TNT เยอะแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้เราจัดการบล็อกได้ง่ายขึ้นเลย โอเค เมื่อกี้เหลือเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้ผมวางเป็นพิธีแล้ว โอเค เราเหลือแค่นี้ก่อน หนึ่ง สอง ลุย จะดูครับ จะดูแบบว่ามันเป็นยังไง อึ๊บ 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 อู้หู เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหม เหลือแค่ไอ้ ไอ้เล้าไก่บ้าๆกับไอ้บันไดโง่ๆ โอ้โห KraProw จะเก่งอะไรแค่นี้แต่ไม่ผ่านนะฮะ <laughs> เก่งแต่ไม่ผ่าน เท่านั้นจริงๆ โอเค เรามาเพิ่ม ไปวาง ไป ไปวางบันไดโง่ๆกัน นะครับ ผมว่าครั้งนี้เราน่าจะผ่านแล้ว ไอ้บันไดโง่ๆมันอยู่ตรงนี้ นะฮะ งั้นเราวาง ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้วางไป โอเค นะฮะ ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ ไม่รู้ไอ้บันไดพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ไอ้ ไอ้บล็อก ไอ้บล็อกเนี่ย นะ ไอ้บล็อกสีดำๆเนี่ยครับ มัน มันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ผมคิดว่ามันน่าจะเอามาให้เราใช้ปีนนะฮะ แต่ก็โอเค ช่างมันเถอะ ลุย คราวนี้แหละ ต้องได้แน่ๆตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ รู้สึกทั้งหล่อ ทั้งหน้าตาดี ทั้งเล่นเก่ง แหม่ คนอะไรจะ perfect ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว นะฮะ แต่ตรงๆแม่งเหนื่อยครับ เดี๋ยวผมขอดูด่านสี่ก่อน ถ้าด่านสี่มัน ก๊อปปี้ เออ ด่านนี้น่าจะง่ายนะฮะ บ้านดิน เราก็แค่วางข้างในให้มันเยอะๆ นะ ผมว่าด่านนี้ง่ายแน่นอน นะครับ นะ วางข้างในเยอะๆฮะ อ่า ตึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊บ ปึ๊บ วางตามมุมต่างๆนะของบ้าน เน้นนะครับว่าต้องเป็นมุมนะฮะ มันจะได้กระจายได้แบบทั่วถึงนะฮะ เป็นมุมไว้ก่อน อ่ะ อ่ะ เป็นมุมไว้เยอะๆ มีให้ตั้งสามสิบห้าอัน ไม่รู้จะให้มาทำขี้เกียจอะไรสามสิบห้าเนี่ย อืม อ่ะ อ้าว เต็มที่ไปลูก อืม เดี๋ยวดินไม่พัง เดี๋ยวดินไม่พังนะ โอเค เต็มที่ อ่า โอเค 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 ผมกลัวบล็อกกันบล็อกกระจายมากเลย ขอปิดไว้แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือแบบไม่น่าเกี่ยวหรอก แต่ก็ปิดปิดไว้เถอะนะฮะ มันจะได้เด้งแบบเป็นที่เป็นทางนะครับ ที่เหลือเป็นไม้ก็คงไม่ต้องสนใจอะไรมาก สนใจพวกนี้ก็พอฮะ โอเคครับ อ่า ที่เหลือก็บนบ้านครับ จะไป บนบ้านนี่ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากพอสมควร อ่า ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ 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 เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ โอเค นี่ แล้วก็ตรงนี้แล้วกันครับ อันสุดท้ายก็เป็นตัวจุดระเบิดไว้หน้าบ้าน ไว้หน้าบ้านตรง เอ่อ ตรงไหนดี ตรง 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 โอเค ผมขอวางตัวจุดระเบิดไว้เริ่ม เริ่มจุดสตาร์ทตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ลุยโลด คราวนี้แหละ ยังไงก็ระเบิดหมด พูดเลย KraProw หน้าตาดี หน้าตาดีเป็นสีแก่ตัว อื้อ เอาเลยครับ เริ่มเลยครับ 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 อื้อหือ เออ ตรงๆแน่ ผมเกลียดเกม <laughs> ผมเกลียดเกมใช้สมองกับตอนนี้แหละชิบหาย แม่งเอ้ย เหลือเยอะมากครับ เกินคาดนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ผม KraProw นะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ลาไปกับเลเวลสี่ easy นะครับ เลเวลสี่ระดับ easy นะฮะ ซึ่งแม่งโคตรยากนะครับ ยากมากนะครับ มันก็ไม่ได้ยากหรอกครับ ถ้าเล่นหลายๆตาน่าจะได้อยู่ แต่ว่าคือบนบ้านแม่งแทบไม่ระเบิดเลยนะฮะ โอ้โห แข็งแกร่งเหลือเกิน แหม นึกว่าท่านปะ ปะไม่ใช่นะครับ นึกว่าท่านปะไม่ได้นะ โอเค นะครับ ถือว่าแข็งแกร่งมาก ท่านเนี่ยถือถุงก๋วยเตี๋ยวมาเลยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ KraProw ก็ขอกลับรถกู เอ้ย KraProw ก็ขอจ๊ะคันถู เอ้ย ไม่ใช่ KraProw ก็ขอเนยคุณธรรม เออไม่ใช่นะมันมันแก้ว โอเค ลากันไปก่อน See you again in hell แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับผม สวัสดีจ้า